ครับ วันนี้ก็พามาชมนะฮะ บรรยากาศแบบ วัดชายน้ำนะครับนี่ วัดชายน้ำชายแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ เป็นวัดบ้านนะฮะแต่ว่าอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็เออน่าอยู่นะฮะ วัดบ้านแต่ว่า ทำเหมือนวัดป่าต้นไม้เยอะนะฮะดูดิครับ ร่มรื่นบรรยากาศ เหมือนวัดป่านะฮะเนี่ย เป็นวัดบ้านแต่สร้างบรรยากาศแบบวัดป่านะฮะ เข้าท่าดีเหมือนกันนะบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ นะ นะ มาดูบรรยากาศนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูบรรยากาศนะครับ น่ามานั่งสมาธินะฮะ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม นะครับผม นี่ มีเรือแล่นผ่านนะฮะ เรือลากจูงนะฮะเนี่ย ก็เรือล่องไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ บรรยากาศของ นะครับ อืม เรือลากไปเรื่อยนะครับ มันก็วิ่งไปเรื่อยของมัน บรรยากาศนะฮะ ร่มรื่นมากครับวัดนี้ น่ามานั่งพักผ่อนนะฮะ ต้นไม้เยอะนะฮะนี่ไหม สร้างได้ดีมากเลยนะฮะ วัดบ้านแต่ บรรยากาศเหมือนวัดป่านะฮะนี่ ต้นไม้บานไปหมดเลยต้นไม้เยอะนะฮะ นี่แหละครับ ถ้าวัดไหนก็ไปก็มีแต่อิฐแต่ปูนมันไม่น่าอยู่นะฮะเนี่ย อันนี้มาพึ่งร้อนมาพึ่งเย็นนะฮะนี่ ไป เลิกงานเลิกการมาก็มาพักผ่อนได้นะฮะ นี่ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก อ่ะ อ่ะมีพญานาคเป็นรอยน้ำอยู่ตรงนี้ รูปพญานาคนะเขาเขาทำเป็นทุ่นไว้ เอาถังเลยนะฮะ ถังแดงเนี่ยถังไอ้ นั่นก็ ถังพลาสติกเนี่ย จะรอนพลาสติกนะฮะ เอามาทำเป็นทุ่นลอยน้ำให้เวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้นตามน้ำนะครับ น้ำลงมันก็ลงนะฮะ มันก็จะลอยลงน้ำขึ้นมันก็จะลอยขึ้นนะฮะนี่ ที่เรียกว่าทุ่นนะฮะ หรือแพก็ได้ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของนะครับ เขาทางเขาทางนี้เหมือนกันนะ อ่ะ มีพุทธรูปสวยงามมากนะฮะเห็นไหม พุทธรูป มีบัวด้วยนะครับ บัวแดงบัวแดงบัวขาว ก็ปั้นรูปบัวไว้นะฮะ บรรยากาศบรรยากาศ นะครับร่มรื่นมาก นะครับผม น่าอยู่นะ นะครับผมอ่ะ